สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งเด้อจ้ะ พริกหลังตัดใบออกให้นางแล้ว ว่านางหน้าตาจะเป็นจั่งใดเด้อจ้ะ เนี่ย นางก็จะโกรนจั่งซี้แหละจ้ะเนี่ย ตัดใบใหญ่ๆออกให้เบิดเลยเกณฑ์ว่าถึงด้านบนนี่จ้ะเนี่ย ตัดให้นางเกณฑ์ว่าถึงด้านบนเลยเด้อจ้า อันนี้คือพริกกะเหรี่ยงเด้อจ้ะ หลังจากที่ค่อยถ่ายให้เบิ่งมื้อนั้นล่ะจ้ะเนี่ย ตอนนี้ก็นางก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วจ้ะหน่วยพริกกะเหรี่ยง แต่พริกกะเหรี่ยงเนี่ย ออกดอกหลายหลายเด้พุ่นน่ะ ดอกเป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย แล้วตรงไหนที่ว่าอันนางอ่ะ ออกดอก ตรงไอ้ตามันเด้อจ้ะแหนงมันน่ะเนาะ มันก็จะออกหน่วยตรงนั้นเลยติดหน่วย พุ่นน่ะดุมติดหน่วยเลย พริกกะเหรี่ยงอ่ะ แถวนานี่มิจะมีแต่พริกกะเหรี่ยงเด้อจ้ะ ต้นนี้น้อยกว่าเขาเพราะว่าปลูกเสริม จะออกหน่วย ตรงกิ่ง พริกนี่กินแซ่บเด้อจ้ะหอมดี เอาตำสมมันหอม มันเผ็ด แต่ว่ามันก็หอมหอมเนาะ กินดิบก็แซ่บ เสียดายแต่เผ็ดไปหน่อย สำหรับคนมากินเผ็ดได้เด้อจ้ะ พริกกะเหรี่ยงนี่จะออกดอกเร็วกว่าพริกชี้ฟ้า ชี้ฟ้าก็กำลังออกดอกเต็มคือกันจ้า อันนี้คือพริกชี้ฟ้าเด้อจ้ะ พริกชี้ฟ้าเนี่ยก็จะเด็ดใบให้นางให้กันเด้อ เบิ่งดู ต้นโหลนเลยเด้ ตั้งแต่พุ่นน่ะข้อยยังบ่ได้เด็ดดอกเขาบ่ว่างข้อยเพิ่งเด็ดเมื่อวานนี่เองจ้ะ เด็ดใบให้เมื่อวานทั้งเบิดเลย เพียข้อยจะเด็ดให้กินว่าเกลี้ยงเลยพุ่นน่ะ เด็ดให้ทุกกระถาง ดูลำต้นดู ดูลำต้นนางยังอ้วนเลยพุ่นน่ะ งามคัก ข้อยถึงย่านมันบ่อยติด ดอกให้ แต่ว่าติดดอกเต็มเลยจ้ะ ตอนนี้กำลังติดดอกเต็มเลย ทุกต้นเลยจ้ะ หวังว่าจะเป็นหน่วยสุกทันก่อนหนาว ถ่ายให้เบิ่งได้จ้ะว่าติดดอก นางจะติดดอกแบบนี้เลยจ้ะ ทุกต้นเลยจ้ะ พุ่นน่ะ ถ่ายเบิ่งใกล้ๆ จะได้เห็นดอกพวกนาง งามทุกต้นจ้ะปีนี้ พริกชี้ฟ้าผักไอ พริกชี้ฟ้าจินดาจ้ะ กำลังอัน ติดหน่วย ติดหน่วยตะปุตะปิอืม สะอ่อน พุ่นน่ะ ดูต้นตัว อ้วนขนาด ดูดอกนางเด้อ จักหน่อยถ้าติดหน่วยเต็มนี่ ก็สิงามเด้เนาะ เป็นแถวเชียว เวลาติดหน่วยก็สะอ่อน เป็นแถวเป็นแถวเชียว ใบใหญ่หลาย เลี้ยงลงเรือจัน พุ่นน่ะ ใบใหญ่ใหญ่ พวกที่ว่าปลูกที่หลังก็มีเด้จ้ะเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งเด้ แต่ว่าต้นบ่ได้ใหญ่ปานนี้เด้ ที่แรกเขาว่าสิบ่ปลูกแล้วข้อยใส่กระถางวางไว้ต้นเบี้ยมันน่ะจ้ะ ก็เลยนึกไปนึกมาเสียดายเนาะสิโยนทิ้งก็โอ้ยอุตส่าห์เพาะมาบ่เด้ แล้วพริกข่อยน่ะที่เขาว่าเด็ดยอดเด้อจ้ะ พวกนางจะแตกกิ่งออกหลายกิ่งเด้อจ้ะเนี่ยใช้เบิ่ง จะเป็นจั่งซี้ พอเราเด็ด มันจะแตกกิ่ง ต้นหนึ่งอ่ะมีหลายกิ่งจั่งซี้จ้ะ ดูอันด้านหลังดูพุ่นน่ะ กิ่งเต็มเลย ถ้าเราไอ้บ่เด็ดเนาะมันก็จะมี ต้นตรงเดี่ยวแบบนี้นะ เนี่ยนางจะแตกออกมาหลายกิ่งจ้ะ แตกกิ่งหลาย ลมแฮง มื้อนี้บ่ค่อยมีแดดจ้ะครึ้มครึ้มฝน แต่ว่าก็ออกดอกให้ดี หน่วยน้อยๆอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันในสวนเด้อจ้ะที่ข่อยว่าน่ะ อันนี้ คือบักพริกที่ว่าข่อยเอาปลูกใส่กระถางไอ้อิหยังเอิ้นหยังกล่องโฟมเด้อจ้ะเป็นจังซี้ ปลูกที่หลังเด้หมู่นี่ สองจิตสองใจว่าจะบ่ปลูกแล้วเลยเสียดายนะจ้ะ แต่ว่านางก็ใหญ่ออกดอกคือกันเด้อจ้ะนี่ตอนนี้กำลังออกดอกแล้ว นี่ก็แตกพุ่มดีๆดูถ้าเฮาปลูกมันจะเป็นพุ่มมึงเสีย ถ้าเฮาเด็ดยอดจะเป็นทรงพุ่มมึงจะเห็นบ่จ้ะ แตกพุ่ม แต่ว่าข่อยปลูก ไอ้กระถางหนึ่งหลายต้นไปหน่อยเบิ่งพุ่นน่ะ กระถางนี่มีทั้งเบิด สิบสองต้นกะว่าปลูกไปเถอะ เต็มก็บ่เป็นหยังเสียดายแบบนี้นะ เบิ่งแต่ละต้นเด้อขอใช้เบิ่งพุ่มมันเด้อจ้ะ พุ่นน่ะ มันจะแตกพุ่มแบบเนี้ย เป็นพุ่มใหญ่จ้ะ เพราะว่าเด็ดยอดแล้วมันจะแตกเป็นทรงพุ่มจังซี่ล่ะจ้ะ แตกเป็นพุ่ม อันนี้ อันนี้พริกกะเหรี่ยงจ้ะ นี่ก็กระพวมงาม ปลูกที่หลังคือกัน ต้นกล้าน้อยๆน่ะ ปลูกแอบบักไอ้ฟักแมวไปจ้ะ ดีกว่าทิ้งพริกกะเหรี่ยงมันกินแซ่บผมก็เลยเสียดายเนี่ย จักหน่อยเดี๋ยวไอ้ฟักแมวก็สิใหญ่ถมมันดูนี่ กำลังงามคือกัน แออัดยัดเยียดเด้บักพริกข่อยผักข่อยน่ะ ทั้งนี้ก็มี ปลูกอ้อมติดกันไปเบิด ตรงนี้มีแต่พริกกะเหรี่ยงเบิดเลยจ้า ตรงนี้มีกระถางหนึ่งหลงจ้ะ หลงอยู่หม้องนี้ อันนี้ก็เพิ่งปลูกลงอันกระถางเด้อจ้ะ ที่ว่าต้นน้อยๆเดี๋ยวข่อยจะเบิ่งว่าเบี้ยที่ว่าเหลือน่ะ มันต้นส่ำใด นี่จ้ะ ต้นส่ำนี้น่ะ อันนี้บ่ได้เอาทิ้งเด้นี่ เลยวางตั้งไว้ซื่อๆเนี่ยข่อยเอาปลูกหมู่นี่ที่หลังเด้มันใหญ่เนี่ย อันนี้พริกกะเหรี่ยงจ้ะเนี่ย บ่มีหม่องสิปลูกก็เลยตั้งใส่กระถางไว้ซื่อๆ เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าสิถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า